สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดในราศีมีนนะครับผู้ที่เกิดราศีมีนก็คือผู้ที่เกิดช่วงวันที่ 15 มีนาคมถึงวันที่ 12 เมษายนนะครับ ก็จะเป็น ผู้ที่เป็นชาวราศีมีนนะครับ เป็นการพยากรณ์ดวงต่อจากคลิปที่แล้วซึ่งคลิปที่แล้วนั้นมีการทำไว้ถึงวันที่ 26 กรกฎาคมนะครับคลิปนี้ก็ตามต่อไปอีก 9 วันนะครับก็เป็นการพยากรณ์ดวงช่วงวันที่ 27 ถึงวันที่ 4 นะครับถึง 4 27 กรกฎาคมถึงวันที่ 4 สิงหาคมก็เป็นเวลา 9 วันด้วยกันนะครับเป็นดวงของชาว ราศีมีนนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นชาวราศีมีนนะครับเพราะว่าการเปิดไพ่จากการตั้งคำถามนั้นเป็นผู้ที่ ดวงของผู้ที่เกิดวันเวลาดังกล่าวนี้เท่านั้นนะครับส่วนผู้ที่เป็นลัคนานะครับไม่ว่าลัคนาใดก็ตามนะครับแต่ถ้าไม่ได้เกิด ในวันเวลาดังกล่าวนี้ก็แนะนำให้อ่านชมดู คลิปที่เขาทำเกี่ยวกับลัคนาพยากรณ์ดวงเกี่ยวกับผู้ที่เป็นลัคนาราศีนะครับก็จะ ดีกว่านะครับเพราะว่าคลิปนี้ก็คือผู้ที่เกิดช่วงวันที่ 15 มีนาคมถึงวันที่ 12 เมษายนเท่านั้นนะครับที่จะเป็นคำถามต้องการคำตอบจากการเปิดไพ่นะครับการเปิดไพ่ก็เช่นเดิมนะครับในคลิปนี้ก็ใช้ไพ่จำนวน3สำรับด้วยกันนะครับเป็นการเปิดไพ่ นอกจากเปิดไพ่เพื่อหานดวงแล้วก็เป็นการสร้างพลังในการ ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กับลูกดวงทุกท่าน ที่เข้ามาชม มาฟัง เพื่อให้รับพรดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานสิ่งดีๆให้แล้วก็ช่วยกำจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ก่อนจะมีการบันทึกคลิปเปิดไพ่นะครับก็ผมหมอยนได้ นั่งสมาธิแล้วก็ใช้ พลังจิตในการอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กับลูกดวงทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมเข้ามาฟังที่เป็นชาวราศีมีนนะครับที่เข้ามาชมมาฟังในคลิปนี้นะครับให้ได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ด้วยนะครับ ก็ การอ่านไพ่นั้นเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวนะครับเพราะฉะนั้นคำพยากรณ์ก็มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเพราะฉะนั้นพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับ ในการที่จะดำเนินชีวิตในแต่ละวัน นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกรูปแบบที่มอบให้กับผมหมอหยุ่นนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ และก็ขอให้ทุกท่านนั้นได้มีพลัง ที่ดีๆในทุกๆวันนะครับมีพลังงานบวกๆ เพื่อที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จความเติบโตใน ธุรกิจหน้าที่การงานของท่านนะครับแล้วก็ให้มีความสุขเบิกบาน ในทุกๆวันนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีมีนนะครับดวงวันที่ 27 กรกฎาคมถึงวันที่ 4 สิงหาคมนี้นะครับ 9 วันนี้ชาวราศีมีนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับดวงของท่านมาดูในเรื่องของการงานเป็นอันดับแรกก่อนนะครับการงานของท่าน ในช่วง 9 วันนี้จะเป็นในรูปแบบใดบ้างนะครับ ขอสิ่งดีๆให้กับชาวราศีมีนนะครับ Three of Pentacles 3 เหรียญนะครับในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของโดยเฉพาะธุรกิจการค้าต่างๆนะครับของชาวราศี มีนนะครับก็เป็นช่วงที่ มีความเติบโตด้วยดีนะครับมีได้รับการสนับสนุน จากลูกค้าจากผู้ใช้บริการเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับช่วงวันเลยดังกล่าวนี้ก็จะมีการคุยปรึกษาหารือกันบ่อยๆในเรื่องของธุรกิจการงานในเรื่องของ กิจการของท่านนะครับก็มี การระดมหาความรู้ต่างๆจากหลายๆฝ่ายเข้ามาเพื่อที่จะให้เกิด ประสิทธิภาพในการที่จะทำงาน บริหารงานของท่านหรือธุรกิจของท่านให้มีความเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับ Five of Pentacles 5 เหรียญนะครับ แล้วก็ King of Pentacles ราชาถือเหรียญ แล้วก็ Death นะครับ แล้วก็ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญนะครับ แล้วก็ The Hermit นะครับ แล้วก็ The Devil แล้วก็ Justice นะครับ แล้วก็ The High Priestess การงานของชาวราศีมีนในช่วง 9 วันนี้นะครับก็อะไรที่ผ่านมาถ้าว่า สำหรับคนที่ การงานที่มีปัญหานะครับสำหรับคนที่มีปัญหานะครับที่ผ่านมานะครับถ้าอยู่ในสถานการณ์ของความ ยุ่งยากลำบากทุลักทุเลนะครับในการที่เจอกับปัญหาที่ทำให้สะดุด ก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ยากนะครับก็ท่านจะก้าวออกจากสถานการณ์นั้นนะครับแล้วก็ไปสู่ของความ เติบโตต่อไปนะครับที่เป็นทิศทางที่ดีนะครับไปเป็นของราชาถือเหรียญนะครับเพื่อที่จะมีการเติบโตมากยิ่งขึ้นทำอะไรก็จะเกิดความสำเร็จนะครับก็จะมีการคิดวางแผนที่ดีมากยิ่งขึ้น นะครับเพื่อความรอบคอบให้ก้าวออกจากสถานการณ์ของ การงานหน้าที่ต่างๆหรือธุรกิจต่างๆที่มีการสะดุดนะครับก็จะมีการวิเคราะห์คิดใคร่ครวญวางแผนที่รอบคอบมากยิ่งขึ้นวางแผนถึงผลระยะ ใกล้และก็ระยะไกลนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความมั่นคงในการงานที่จะสร้างความมั่นคงให้เกิดความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะครับก็จะเป็นราชาถือเหรียญ ที่ดีต่อไปนะครับอะไรที่มันยุ่งยากลำบากก็จะจบสิ้นลงนะครับ มันจะยุติลงแล้วก็สู่ความเติบโตที่ดีนะครับเป็น สามารถบริหารงานได้ด้วยดีในช่วงนี้นะครับทำให้ธุรกิจนั้นส่งค่าเม็ดเงินส่งค่าผลประโยชน์ออกมาเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับก็ส่งผลให้ก้าวหน้าต่อไปใน ทิศทางที่ดีด้วยการที่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเข้ามานะครับจากการที่ได้ปรึกษากับหลายๆฝ่ายนะครับจากผู้รู้ แนวประสบการณ์จากคนที่รู้ที่เขาเข้าใจนะครับแล้วก็นำความรู้ต่างๆเข้ามาผสมผสานกับที่เรามีนะครับ ใช้หลักธรรมะต่างๆในการที่จะนำมาใช้บริหารในเรื่องของการงานนะครับโดยเฉพาะ หลักธรรมะเกี่ยวกับอริยสัจสี่ ก่อไปครับ อิทธิบาทสี่นะครับที่เป็นหลักธรรมของการที่จะสร้างความสำเร็จในการงานนะครับอิทธิบาทสี่นะครับที่นำมาใช้นะครับฉันทะ จิตตะวิริยะวิมังสานะครับก็เป็น หลักของการบริหารงานที่ดีนั่นเองในทางหลัก พุทธศาสนานะครับ แต่ถ้าเป็น เปรียบเทียบกับในหลักของการบริหารงานธุรกิจทั่วไปก็คือใน เปรียบเทียบกับการที่เรามีโครงการมีแนวทางในการที่จะทำให้การงานเกิดความสำเร็จด้วยการเริ่มต้นอะไรก็ตามที่เราอยากจะทำนะครับก็คือเรามีความรักความใส่ใจนั่นเองนะครับมีความเอาใจของเราไปผูกพันกับสิ่งที่ทำนั้นด้วยใจรัก ที่เต็มเปี่ยมด้วยเต็มร้อยก่อนนะครับเมื่อเราอยากจะทำอะไรด้วยใจรักแล้วเราก็นำมาวางแผนนั่นเองนะครับก็คือวางแผนว่าจะทำอย่างไรหาข้อมูลต่างๆนะครับอะไรที่เป็น จะส่งเสริมให้เกิดความสำเร็จขึ้นอะไรเป็นข้อเสียอะไรเป็นเรียกว่าวางแผนที่ดีแล้วก็เมื่อวางแผนโครงการเสร็จแล้วก็นำมาดำเนิน การทำนะครับเมื่อทำแล้วในขณะที่ทำนั้นก็มีการศึกษาหาข้อมูลเก็บข้อมูลต่างๆอะไรที่เป็นจุดเสียอะไรเป็นที่จุดบอดอะไรเป็นจุดเด่นที่จะส่งเสริมให้การสำเร็จเกิดขึ้นอะไรที่เป็นจุดเสียทำให้การงานเราไม่เติบโตก็เก็บข้อมูลไปเรื่อยๆแล้วก็มานำวิเคราะห์นะครับใครควรแล้วก็อะไรเป็นจุดเสียเราก็แก้ไข นะครับเมื่อมันไม่เปิดผลสำเร็จที่ดี เราก็แก้ไข ใหม่ก็คือวกเวียนอยู่แบบนี้ก็คือในลักษณะของการ ที่เรา เป็นโครงการ ในการที่จะวางแผนที่ดีนั่นเองเพื่อให้เกิดความสำเร็จนะครับซึ่ง ส่วนมากที่ไม่ค่อยสำเร็จในหน้าที่การงานก็ส่วนมากก็คือการไม่มีระบบระเบียบในเรื่องของการงานนั่นเองนะครับก็คือนึกอยากจะทำอะไรก็ทำนะครับนึกอยากจะให้เป็นอะไรก็เป็นไม่มีความใส่ใจไม่มีการทุ่มเทในเรื่องของการที่จะไปรักไปผูกพัน ในเรื่องของหน้าที่การงานหรือธุรกิจนะครับก็บางทีก็ทำไปลอยๆเรื่อยๆนะครับนึกอยากจะทำอะไรก็ทำนึกอยากอะไรโดยไม่มีแบบแผนนั่นเองนะครับก็เรียกว่าก็ความสำเร็จก็ย่อมเกิดยากนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีมีนจึงอาจจะนำในเรื่องของระบบระเบียบ แบบแผนนะครับมาใช้หรือนำหลักธรรมะเข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นไอ้ทำการดำเนินการหรือธุรกิจนั้นเป็นไปในรูปแบบที่เป็นกิจจลักษณะที่มีโครงการที่เรียบร้อยนะครับก็จะทำให้เกิดความสำเร็จได้ด้วยดีนะครับแล้วก็ช่วงนี้ชาวราศีมีนนั้นก็จะทุ่มเทในเรื่องของการงานมากเป็นพิเศษนะครับในการที่อาจจะด้วย สำหรับไม่ว่าจากคนที่เคยสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตามนะครับที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะผู้ที่ ไม่ค่อยสำเร็จสักเท่าไหร่นะครับก็จะกลับมาทุ่มเทในเรื่องของการงานมากยิ่งขึ้นนะครับเอาเวลาส่วนตัวนั้นมาใช้เยอะสักนิดหนึ่งนะครับในช่วงนี้ก็อาจจะ มาทุ่มเทกันเหน็ดเหนื่อยอยู่กับการทำงานนะครับก็ยอมสละในเรื่องของเวลาลงไปบ้างที่เป็นเวลาส่วนตัวเพื่อให้เกิดความสำเร็จของการงานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งชาวราศีมีนก็จะทุ่มเทโดยการพบกับหลายฝ่ายในการหาข้อมูล ทำงานของตัวเองวางโครงการวางแผนนะครับ ช่วงนี้บางท่านบางคนนั้นก็จะไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการงานที่เป็นเกี่ยวกับธุรกิจที่เป็น งานสีเทาๆที่บางทีบางท่านก็อาจจะ มี งานที่ไม่ค่อยถูกต้องนักนะครับเกี่ยวกับกฎหมายที่อาจจะมีเข้ามานี่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับชาวราศีมีนถ้าใครที่เข้าไปเกี่ยวข้องในงานอาชีพที่มันไม่ค่อยถูกต้องนะครับในเรื่องของการผิด กฎหมายอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับที่ งานของท่านนั้นมันไม่ เป็นงานที่อาจจะไปเกี่ยวข้องกับด้านกฎหมายได้ด้วยนะครับที่อาจจะมีเข้ามานะครับที่จะส่งผลนะครับมันมีความคลุมเครืออะไรที่เป็นงานมืดๆงานที่แอบปกปกปิดปิดบักบังอยู่นะครับอันนี้ก็ระมัดระวังนะครับที่อาจจะมีเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องที่อาจจะทำให้ท่านได้รับนะครับแล้วก็อาจจะส่งผลให้ท่านถึงกับ จบลงได้ในเรื่องของหน้าที่การงานที่ไม่ค่อยถูกต้องนั้นนะครับที่มีเข้ามานะครับอันนี้ชาวราศีมีนก็พยายามดูดีๆนะครับอะไรงานถ้ามันไม่ถูกต้องไม่ตรงตามกฎหมายอะไรนักนะก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับไปหางานที่ อาชีพที่มันปลอดโปร่งอาชีพที่มันสว่างนะครับก็จะดีกว่านะครับที่จะทำให้ ชาวราศีมีนนั้นก้าวต่อไปได้ด้วยดีนะครับก็มีหลายอาชีพที่ทำให้เรา ไม่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของความผิดกฎหมายนะครับในการที่จะลงทุนอะไรก็ตามนะครับในช่วงนี้ก็สามารถทำได้ดีนะครับแล้วก็จะมีการทำสัญญาเกิดขึ้นได้กับหลายๆฝ่ายที่อาจจะมีเข้ามานะครับที่ช่วงนี้อาจจะเข้ามาปรึกษาหารือในเรื่องของการที่จะร่วมหุ้นลงทุนในการทำธุรกิจนะครับที่จะมีการทำสัญญากันเกิดขึ้นก็จะเป็นไปอย่างถูกต้องยุติธรรมนะครับกับการทำสัญญาใดๆก็ตามที่จะเกิดขึ้นกับชาว ราศีมีนในช่วงนี้นะครับ ก็จะไม่มีการ ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่หวังจะเอารัดเอาเปรียบนะครับ แต่บางสถานการณ์ของชาวราศีมีนนะครับในเรื่องของการงาน ที่อะไรที่มันเกี่ยวข้องในเรื่องของการช่วงชิงผลประโยชน์นะครับก็ระมัดระวังด้วยนะครับที่บางที การงานนั้นอาจจะมีในเรื่องของการ ผู้คู่แข่งขันที่อาจจะเข้ามาใช้เล่ห์เหลี่ยม ใน เชิงกลยุทธ์ต่างๆที่อาจจะไม่ค่อยถูกต้องนักนะครับในการที่จะช่วงชิงโอกาสในเรื่องของการงานของชาวราศีมีนนะครับที่อาจจะมีเรื่องของการ ยัดใต้โต๊ะในเรื่องของติดสินบนในเรื่องของหวัง จะได้รับโอกาสแล้วก็ไปตอบแทนในเรื่องผลประโยชน์ให้กับ ผู้ที่เป็นตัวกลางอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับสอดสอบกันดูดีๆนะครับเพราะบางทีมีบางสถานการณ์ที่คลุมเครือนะครับที่อาจจะทำให้ชาวราศีมีนนั้นเสียโอกาสได้เช่นกันนะครับกับการที่ คู่แข่งหรือคู่ต่อสู้ของเราอาจจะเล่นวิธีที่ไม่ค่อย กระจ่างนักนะครับที่อาจจะใช้ รูปแบบในการช่วงชิงโอกาสช่วงชิงการงานของท่านด้วยการ ติดสินบนด้วยการยัดใต้โต๊ะ นั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องดูดีๆด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามในช่วงนี้ของเจ้า ราศีมีนนะครับในเรื่องของการงานนั้นก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับทิศทางที่ดีกว่าเดิมนะครับคนที่ไม่ธุรกิจไม่มีปัญหาอะไรที่ผ่านมาการงานที่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็เดินหน้าไปด้วยความสดใสที่ดีนะครับก็เดินหน้าต่อไปด้วยความไปสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ที่เกิดความสำเร็จอย่างมั่นคงนั่นเองนะครับก็บริหารต่อไปด้วยดีนะครับที่ส่ง ให้เกิดผลประโยชน์ผลรายรับที่ดีต่อไปอย่างมั่นคงนะครับส่วนคนที่ ถ้ามีสถานการณ์ของความยุ่งยากลำบากที่ผ่านมานะครับถ้าไม่ค่อยสำเร็จทุลักทุเลอยู่นะครับก็จะมีการจบสิ้นลงนะครับยุติลงกับความยุ่งยากลำบากนั้นนะครับแล้วก็จะก้าวไปสู่ ของความสำเร็จต่อไปได้ด้วยดีนะครับก็เรียกว่าเป็นทิศทางที่ดีที่จะส่งผลให้ชาวราศีมีนได้รับในช่วงนี้นะครับในเรื่องของการงานนะครับ ทีนี้ก็มาดูในเรื่องของ การเงินนะครับของชาวราศีมีนนะครับ ในเรื่องหน้าที่ต่างๆของชาวราศีมีนนะครับไม่ว่าจะเป็นงานตำแหน่งประจำระดับบริหารต่างๆนะครับก็มีความเติบโตที่ดีนะครับในธุรกิจการค้าพาณิชย์ต่างๆนะครับก็มีความเจริญเติบโตรุ่งเรือง ด้วยดีนะครับได้รับการสนับสนุนจากลูกค้าจากผู้มาใช้บริการนะครับก็เป็นทิศทางที่ดี ในเรื่องของการเงินนะครับ Eight of Wands หนึ่งไม้เท้านะครับก็เส้นทางใหม่ๆที่จะมีเข้ามาในเรื่องของรายได้รายรับนะครับที่จะสร้างโอกาสให้เกิดขึ้นนะครับบางคนก็ถ้าที่ผ่านมาไม่มีรายได้นะครับก็จะมีโอกาสในเรื่องของการงานที่มีเข้ามาแล้วก็สร้างรายได้ให้เกิดขึ้นนะครับหรือนักธุรกิจการค้าต่างๆนะครับก็จะมีเส้นสายใหม่ที่จะมีเข้ามาในการที่จะทำให้มีรายได้มีเงินเข้ามานะครับก็เรียกว่าทิศทางเส้นทางใหม่ๆของการมีเงินเข้ามาให้กับชาวราศีมีนนะครับ แล้วก็ Nine of Swords อัศวินถือดาบนะครับในเรื่องของรายจ่ายช่วงนี้ชาวราศีมีนนั้นก็อาจจะมีรายจ่ายที่พุ่งตัวอยู่พอสมควรนะครับที่จะต้องใช้ต้องจ่าย เป็นรายจ่ายหลักๆที่มีอยู่ที่จำให้ชาวราศีมีน ต้อง มีรายจ่ายอยู่กับการที่จะพยายามหารายได้เข้ามาให้พอกับ ราย จ่ายนะครับบางคนถ้าว่ามีความเดือดร้อนในช่วง นี้นะครับบางทีก็ทำให้ท่านนั้น บางทีก็ไม่กล้าในการขอความช่วยเหลือในเรื่องการเงินจากผู้อื่น หรือบางที ไปขอความช่วยเหลือแล้วบางทีก็ไม่มีผู้ให้การช่วยเหลืออันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเส้นทางทางการเงินด้วยนะครับชาวราศีมีนในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับสำหรับใครที่การเงินที่ไม่ค่อยมั่นคงนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องวางระบบระเบียบที่ดีนะครับในการบริหารการเงินให้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับจะได้ไม่เกิดปัญหานะครับก็เรียกว่าวางแผนให้เป็นตนเป็นที่พึ่งของตนไว้ก่อนนะครับก็การใช้การจ่ายอะไรก็ควรจะ คำนึงถึงสิ่งที่เป็นหลักๆที่เป็นประจำไว้ก่อนนะครับที่จำเป็นที่จะต้องใช้ต้องจ่ายนะครับอะไรที่มันเป็นความฟุ่มเฟือยที่จ่ายไปแล้วไม่เกิดผลประโยชน์อะไรอันนี้ก็ต้องควบคุมมาอยู่ในทิศทางที่ดีนะครับเพื่อความปลอดภัยในเส้นทางทางการเงินนะครับจะได้มีเงินสำรองไว้ เพื่อไม่ให้เกิดการสะดุดนั่นเองนะครับถ้าหากว่าเกิดการสะดุดมีปัญหาขึ้นแล้วบางทีก็หาผู้ช่วยเหลือยากนะครับหรือบางทีก็อาจจะไม่กล้าในการที่จะไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใดนะครับเพราะฉะนั้นก็วาง รูปแบบในการใช้จ่ายเงินให้เกิดความเหมาะสมนะครับ แล้วก็ The High Priestess นะครับช่วงนี้ใครที่มีเสน่ห์นะครับก็จะมี เงินอุปถัมภ์เข้ามานะครับด้วยความเป็นเสน่ห์นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเพศเดียวกันหรือว่าจะเพศตรงข้ามนะครับก็จะเข้ามา สนับสนุนในเรื่องของการเงินนะครับเงินที่เข้ามา จากการอุปถัมภ์ด้วยเสน่หานั่นเองนะครับที่จะทำให้ ชาวราศีมีนได้มีเงินเข้ามาหมุนเวียนนะครับแต่ก็ในเรื่องของรายจ่ายก็เช่นกันนะครับที่ไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกถึงเรื่องของรายจ่ายของชาวราศีมีนเช่นกันนะครับที่อาจจะใช้จ่ายในเรื่องของการ เกี่ยวกับสรีระของตัวเองนะครับในเรื่องของชุด ประดับกายในเรื่องของ เครื่องประดับต่างๆที่มีเข้ามาในเรื่องของการเกี่ยวกับ ใบหน้าเกี่ยวกับผมเกี่ยวกับอวัยวะของเราเพื่อให้เกิดความเด่นความมี จุดเด่นขึ้นมานะครับที่อาจจะต้องใช้จ่ายเยอะนะครับโดยในเรื่องของเฉพาะเกี่ยวกับผู้หญิงนะครับที่บางทีในเรื่องของการเสริมความสวยความงามให้กับร่างกายซึ่งอาจจะต้องใช้จ่ายเงินเยอะในช่วงนี้นะครับที่อาจจะ เงินสิ้นเปลืองออกไปก็ใช้จ่ายอยู่ในค่อนข้างเยอะนะครับกับช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังอย่างรอบคอบนะครับเพราะบางที เงินนั้นบางทีอาจจะเกิดการสะดุดขึ้นได้ในช่วงนี้นะครับที่ชาวราศีมีนต้องระมัดระวังนะครับเพราะรายจ่ายหลักๆนั้นก็มีพุ่งตัวอยู่แล้วนะครับกับรายจ่ายที่จำเป็นนะครับอันนี้บางทีก็อาจจะต้องมีการควบคุมในเรื่องของ การใช้จ่ายที่บางทีถ้า เว้นไปก่อนได้อันนี้ก็ต้อง ปล่อยวางไปก่อนในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับอะไรที่ไม่จำเป็นก็ ชะลอเอาไว้ก่อนนะครับในเรื่องของการใช้จ่ายเงินที่เยอะกับเกี่ยวกับ สรีระของเรานะครับ แล้วก็ The Fool นะครับอันนี้ก็การใช้จ่ายเงินที่ ได้มาก็จ่ายไปแบบอิสระเช่นกันนะครับที่ชาวราศีมีนต้องระมัดระวังในช่วงนี้นะครับไพ่ที่ออกมา ใน ทิศทางที่อาจจะไม่ ส่งผลไปเรื่องของความประหยัดสักเท่าไหร่นะครับที่ไพ่ออกมานะครับก็อาจจะออกมาเตือนกับชาวราศีมีนก็ได้นะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับที่ชาวราศีมีนนั้นต้องควบคุมในเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะครับก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับซึ่งบางทีชาวราศีมีนนั้นก็อาจจะลืมคิดหน้าคิดหลังนะครับในการที่จะใช้จ่ายเงินจนเพลินนะครับที่รายได้ออกมาบางทีก็จะทำให้ส่งผลว่า ทิศทางของการเงินที่มีเข้ามานะครับบางทีก็เส้นทาง อาจจะ เส้นทางน้อยนะครับในการเงินที่เข้ามานะครับไม่กี่เส้นทางแต่ว่ารายจ่ายนั้นบางทีมันมีเยอะที่ทำให้ชาวราศีมีนต้องจ่ายออกไปในช่วงวันเวลากล่าวนี้นะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนต้องควบคุมในเรื่องของการเงินให้อยู่ในทิศทางที่ดีพอสมควรนะครับเพื่อให้เกิดความเหมาะสมกับรายได้รายรับที่มีเข้ามานะครับต้องคำนึงถึงความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับอย่าใช้เพลินจนลืมคิดหน้าคิดหลังนะครับอะไรที่ลดได้ในเรื่องของเกี่ยวกับสรีระที่มันใช้จ่ายเงินเยอะถ้าเว้นว่างก่อนในช่วงนี้ก็เว้นพักไปก่อนนะครับไว้ ช่วงที่เงินเข้ามามากมายเหลือเฟือแล้วก็ค่อย เข้ามาใช้นะครับเพราะว่ารายจ่ายหลักๆนั้นมีพุ่งตัวอยู่นะครับก็ ต้องระมัดระวังพอสมควรนะครับที่ในเรื่องของการใช้จ่ายเงินที่ชาวราศีมีนต้องควบคุมในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยในเรื่องของการเงินจะได้ไม่เกิดการสะดุดนะครับเพราะฉะนั้นจะใช้จะจ่ายอะไรในช่วงนี้ชาวราศีมีนต้องคิดหน้าคิดหลังนะครับอย่าใช้จ่ายเพลินแบบอิสระจนเกินไปนะครับไม่ฉะนั้นท่านจะพบกับ สภาวะของการติดขัดในเรื่องของการเงินได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับแม้ว่าการงานของท่านจะมีความสำเร็จในทิศทางที่ดีก็ตามนะครับที่จะมีเข้ามานะครับที่จะส่งผลในเรื่องของรายได้รายรับที่มีเข้ามาก็ตามนะครับ ก็ให้คำนึงถึงความปลอดภัยในเรื่องของเส้นทางทางการเงินไว้ก่อนนะครับ ทีนี้มาเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีน ในช่วง 9 วันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนจะเป็นในรูปแบบใดบ้างนะครับ เป็นSeven of Pentacles 7เหรียญนะครับ ก็ Page of Pentacle เด็กถือเหรียญนะครับ แล้วก็ Nine of Cups 9ถ้วยนะครับ แล้วก็ Five of Cups 5ถ้วยนะครับ แล้วก็ Two of Wands 2ไม้เท้านะครับชาวราศีมีนช่วงนี้นะครับในเรื่องของความรักคนที่โสดนะครับตากว่าที่ผ่านมาเคยเจ็บช้ำน้ำใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับก็ช่วงนี้ก็มีการกลับมาดูแลในเรื่องของ สภาพจิตใจของตัวเองนะครับให้อยู่ในสภาพปกตินะครับก็มาใช้ชีวิตอยู่แบบ มองถึงคุณค่าของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะมีการ พักในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่จะไม่เปิดโอกาสให้รักใหม่มีเข้ามานะครับก็ขอใช้เวลาอยู่กับ การ กินอิ่มนอนหลับไปก่อนนะครับเพื่อพักร่างกายให้เกิดคุณค่าที่ดีนะครับ ก็ยัง ในความรู้สึกก็ยังนึกถึงความรักความสัมพันธ์ที่เคยผิดหวังเคยล้มเหลวมานะครับส่วนบางคนก็ ที่ไม่เคยเจอกับสภาวะใดนะครับ ก็บางทีก็มีการพิจารณาเล็งในเรื่องของความเป็นเพื่อนอยู่นะครับที่คบกันสนิท แบบเป็นเพื่อนก็กำลังมองถึงคุณค่าของการคบกันที่จะพัฒนาไปสู่ของความที่จะให้พัฒนาไปเป็นคนรักในอนาคตนะครับก็อาจจะมีการเล็งๆเพ่งพิจารณาอยู่นะครับมองเห็นถึงคุณค่านะครับก็เกิดการรู้สึกดีๆขึ้นมาในจิตใจนะครับแต่ก็เพียงจ้องๆจดๆอยู่ นะครับยังไม่เปิดเผยอะไรที่จะให้เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะครับก็เพียงแต่คิด ที่จะ พิจารณาให้เลื่อนระดับความเป็นเพื่อนให้กลายเป็นคนรักนั่นเองนะครับส่วนบางคนก็ระมัดระวังนะครับถ้าว่ามีความรักเข้ามาในช่วงนี้คนโสดนะครับก็ให้ระมัดระวังที่บางทีก็ไปเจอรักที่เขามีเจ้าของแล้วได้ด้วยเช่นกันนะครับก็จะกลายเป็นรักซ้อนเกิดขึ้นได้เช่นกัน นะครับ ส่วนคนที่ มีการคบกันนะครับบางทีก็มีการคบติดต่อกันที่อาจจะอยู่ระยะไกลนะครับที่มีการติดต่อกันต่างออนไลน์นะครับต่างสื่อสารนะครับอาจจะมีการรอคอยข้อมูลหรือบางคนก็อาจจะมีรอคอยในเรื่องของการที่จะได้พบปะกันนะครับที่คบกันอยู่นะครับก็บางทีก็อาจจะมี รอที่จะในเรื่องของการที่จะได้มาพบมาเจอกันนะครับแต่ก็ยังต้องรอต่อไปนะครับอาจจะยังไม่มีโอกาสในเรื่องของการที่จะได้มาพบมาเจอกันนะครับก็ยังคุยกันทางการสื่อสารต่อไปนั่นเองนะครับส่วน คู่รักคู่สัมพันธ์ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันนะครับก็มีความ เข้าใจซึ่งกันและกันในความรักความสัมพันธ์นะครับก็ทำให้มองถึงคุณค่าซึ่งกันและกัน นะครับก็ทำให้มองเห็น คุณค่าของแต่ละฝ่ายแต่ว่าความรักก็อาจจะไม่ได้โรแมนติกอะไรในช่วงนี้นะครับก็อยู่ไปด้วยความเข้าใจในเรื่องของความรักซึ่งกันและกันนะครับก็ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันแต่จะไม่มีความหวานความโรแมนติกอะไรนะครับความรักก็มีความมั่นคง ที่ดีนะครับไม่มีไพ่เสียอะไรในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่จะทำให้ความรักเกิดความบาดหมางขึ้นนะครับก็มี การเพียงแต่ พยายามทำให้ความรักมีความสัมพันธ์ที่ดีและก็คืบหน้าต่อไปด้วยความสุขด้วยความมั่นคงนั่นเองนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรให้เกิดเป็น ในเรื่องของ ที่จะทำให้ด้อยความสุขลงไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคู่รักคู่สัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับ ก็นี่ก็คือ การงานการเงินและก็ความรักของชาวราศีมีนในช่วง วันที่ 27 กรกฎาคมถึงวันที่ 4 สิงหาคมนี้นะครับก็โดยพอประมาณนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ